แจ้งข่าวดีข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศฟังด่วนเลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาเช็คได้เลยสำหรับการเดินหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 ปีการผลิต 2565/66 ได้เงินงวดที่เท่าไหร่ แจ้งวันเก็บเกี่ยวช่วงไหน หากมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกลางกระเป๋ารอการโอนเงิน เพราะจะเริ่มทยอยโอน 22 พฤศจิกายน 2565 นี้พร้อมกันค่ะ ส่วนใครจะได้รับเงินช่วงวันที่จะจ่าย และแจ้งวันเก็บเกี่ยวช่วงงวดที่เท่าไหร่ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศห้ามพลาด เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตทะเบียนเกษตรกรไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับการรับเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว รวมไปถึงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรรอบที่1นะคะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ 1 เมษายน 2565 ถึง 31 ตุลาคม 2565 ยกเว้นพี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้ ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐ พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับการโอนเงินงวดไหนช่วงวันที่เท่าไหร่ และแจ้งเก็บเกี่ยวช่วงไหนทั้งหมด 33 งวด เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับการจ่ายเงินนี้จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ไปพร้อมๆกัน โครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 งวดที่ 1 ก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ใครที่เกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2565 จะได้รับการโอนเงินแน่นอนค่ะ งวดแรก ส่วนงวดที่ 2 นะคะ 15 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคม 2565 ค่ะงวดที่ 3 22 ตุลาคมถึง 28 ตุลาคม 2565 งวดที่ 4 29 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน 2565 งวดที่ 5 5 พฤศจิกายนถึง 11 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ งวดที่ 6 12 พฤศจิกายนถึง 18 พฤศจิกายน 2565 งวดที่ 7 นะคะ 19 พฤศจิกายนถึง 25 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ งวดที่ 8 นะคะก็คือ 26 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม 2565 งวดที่ 9 นะคะ 3 ธันวาคมถึง 9 ธันวาคม 2565 ค่ะ งวดที่ 10 ค่ะ 10 ธันวาคมถึง 16 ธันวาคม 2565 ค่ะ และงวดที่ 11 นะคะคุณผู้ชม 17 ธันวาคมถึง 23 ธันวาคม 2565 งวดที่ 12 ค่ะ 24 ธันวาคมถึง 30 ธันวาคม 2565 งวดที่ 13 31 ธันวาคมถึง 6 มกราคม 2566 งวดที่ 14 7 มกราคมถึง 13 มกราคม 2566 ค่ะ งวดที่ 15 14 มกราคมถึง 20 มกราคม 2566 งวดที่ 16 นะคะ 21 มกราคมถึง 27 มกราคม 2566 งวดที่ 17 ค่ะ 28 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ 2566 งวดที่ 18 นะคะ 4 กุมภาพันธ์ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 งวดที่ 19 ค่ะ 11 กุมภาพันธ์ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2566 ส่วนงวดที่ 20 นะคะ ก็จะเป็น 18 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ หลังจากนั้นจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกๆวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะห่างกันเป็นระยะเวลา 7 วันค่ะ ก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็จ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรไปจนถึงงวดที่ 33 เลย งวดที่ 33 จะเริ่มที่ 20 พฤษภาคมถึง 31 กรกฎาคม 2566 นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ ในส่วนของช่องทางในการรับการโอนเงิน สามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าจะปรับสมุดบัญชี หรือว่าเว็บไซต์ http://co.inbac.com ก็ได้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ